แม่เล่าให้ผมฟังว่า ผมเป็นเด็กนอนยาก จุ๊บแจงต้องให้ผมขี่หลัง พาออกไปเดินข้างนอก เดินไปเรื่อยๆผมถึงจะยอมนอน สำหรับเด็กแปดเก้าขวบ งานแบบนี้มันยากจริง เธอจะเกลียดหน้าผมก็สมควรอยู่หรอก
หลับสักทีสิ
เธอคงจะเหนื่อย ร้อน ก็หิวด้วย
ดีนะ เสื้อผ้าของเขาเนี่ยเป็นสไตล์ที่ดูใส่สบายใส่ง่ายแล้วก็ดูทันสมัยดีน่าจะเหมาะกับรายการ Home Shopping ของเรา
เห็นด้วย
เคยไปโชว์งานที่ญี่ปุ่นมาเมื่อปีที่แล้วด้วย
ก็มีหลายคนอยากร่วมงานกับเขานะครับ ผมว่าถ้าจะเอาวัสวันจริงๆเนี่ย คงต้องรีบลงมือนะครับ
ถ้างั้น เดินเรื่องเลย
สวัสดีครับ
มาพบคุณวัสวันค่ะ
สักครู่นะครับ เอ่อขอโทษนะครับตอนนี้คุณวัสวรรณติดแขกอยู่รบกวนนั่งรอก่อนสักครู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยจริงๆ busy ขนาดนี้ จะไหวไหมคะเนี่ยซี
มีใครบอกคริสหรือเปล่า
ที่เราชอบก็ไหวอยู่นะคะ
ไม่มี
ยิ่งถ้าได้มือโปรอย่างคุณพี่มาช่วยด้วยแล้วก็คริสสู้ตายเลยค่ะ
เราอะนะปากหวานจริง
ๆก็มันจริงเนี่ยคุณพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
น้าใจจากทีม New Brand ค่ะ
สบายดีเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะบรูซได้เล่าเรื่องโปรเจกต์นี้ให้ฟังแล้วล่ะ น่าสนุกดีเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกพี่วัสวรรณเขา say no เลยนะแต่พอรู้ว่าฉันมีส่วนร่วมด้วยอ่ะเขาก็เลยจะช่วย
นี่ถ้าไม่ช่วยซีก็จะช่วยใคร
ขอบคุณค่ะ
พี่วัดครับขอโทษนะครับพอดีว่ามีสายเข้าอะครับ
อ่างั้น
ตามสบายเลยค่ะ
นี่ ที่ทำแบบเนี้ย เพราะไม่ได้คิดจะร่วมงานกับเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
เธอพูดถูก ฉันไม่คิดว่าพวกเราอยู่ทีมเดียวกัน ฉันคิดว่าพวกเธอน่ะ คือผู้ช่วยฉัน เดี๋ยวฉันจะคุยกับพี่วัสวรรณเอง ตกลงตามนี้นะ ยังมีอะไรสงสัยตรงไหนหรือเปล่า
ไม่มี
อืม
สบายมาก
จะได้แบบเคลียร์ไงคะ
โอ้ยนี่วางแผนให้ดียังไงก็ชนะยังไงก็สวย